ครับ
ครับสวัสดีครับพ่อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่จ้า
อืมครับวันนี้ก็จะโทรมาขอแนวทางคุณพ่อเหมือนเดิมครับพ่อ
ครับผม
ก็ท่านผู้ชมก็ขอกันมาเยอะครับ FC ก็ยังรอแนวทางคุณพ่อกันอยู่เยอะมากเลยครับพ่อ
เอา เลขไม่เข้ากัน
ครับยังไม่เข้า
ที่จริงก็ก็ได้นะลูกได้ไอ้ห้าหนึ่งอ่ะถ้าหนูถ้าหนูดูลายพ่อหรือหรือดูตัวแรกอ่ะพอมันมองเห็นเลยนะห้าหนึ่ง
อ๋อครับ
อืมค่ะ
อยู่ในลายอ่ะลูกอยู่ในลายเห็นไหมพ่อส่งไปสามครั้งก็คือสองครั้งมัน มันก็มีแต่ห้าหนึ่งยังไงก็เลี้ยวยังมองเห็นแต่ห้าหนึ่ง
ครับ อ๋อมันมันเป็นในสูตรใช่ไหมครับพ่อ
อ่ามันมันอยู่ในสูตรอะที่พ่อพี่ไม่ชอบไง ไม่งั้นพ่อจะเน้นให้ห้าห้าห้าเจ็ดแต่เจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
แต่พ่อห้าหนึ่งพ่อไม่ให้ดูสิ
อืม ครับครับพ่ออ๋อในสูตรมันมีห้าหนึ่งแต่คุณพ่อให้ห้าเจ็ด
เอ่อมองมองเห็นเลยนะ อ่าพอให้ห้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดหนึ่ง
อืมครับ
หนึ่งสองอย่างเงี้ยแต่ไอ้ห้าหนึ่งข้ามไปได้ยังไงอ่ะ
ครับพ่อเสียดายนะพ่อเนาะ
เออห้าหนึ่งตรงๆเลยนะก็ได้ลูกแต่ก็ได้แต่แต่นิดหน่อยก็พ่อก็เอาตัวนั้นเนี่ยแต่ที่ที่ส่งให้นิวน่ะไปเล่น
ครับ อ๋อครับพ่อ
อืมไปได้ห้าหนึ่งประมาณสักสิบเอ็ดสิบสองใบ
โอ้ ได้ 12 ใบเนาะค่ะ
แม่นนะลูก คือมันมันมัน มันมันเอ๊ะมันเห็นยังไงมันกระเด้งแต่หาหนึ่งอ่ะ
ครับ
อืมที่ที่พ่อส่งส่งส่งให้หนูดูอะเนาะมันก็เอ๊ะนิ้วน่ะเบิ่งบ่เนาะน่าจะน่าจะมีโชคบ่เนาะแล้วพ่อพ่อจะมั่นใจนะพ่อถึงไอ้ไอ้ไอ้สุดนี่พ่อพ่อจะบ่ให้ใครไปเบิ่งเลยนอกจากไอ้ที่เป็นผู้ผู้ทำพ่อ
อืมครับ ครับ
ที่พ่อต้องให้เขา เขาก็ถูกกันเยอะนะลูกหาหนึ่ง้
โอ ครับพ่อ
อ่า มันมาภาคสามตัวอันนี้มีหาหนึ่งมาแก้ตัวอยู่
อืม ครับครับพ่อ
อ่า
อืมก็คือคนคนที่ถูกกับพ่อเนี่ยคุณพ่อส่งส่งสูตรให้เขาแล้วเขาไปจับเอาในสูตรอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
อ่าพ่อส่งพ่อส่งแบบนี้ให้เขาเลยแบบ ประมาณจะสามสิบกับสี่สิบคนน่ะ
โอ
แล้วก็มีนิ้ว้คนเดียวเป็นคนที่สี่สิบ
ครับครับพ่อ
ที่พ่อส่งให้เบื้องแบบนี้นะนี่คือพ่อจะมันจะจังได้กับสร้างพ่อคือก็ก็เลือกส่งมันนะลูก
ครับพ่อ
ค่ะ
อ่าแต่อ่าแต่สามสิบกว่าคนนั่นก็เป็นคนอุปถัมภ์พอมาแต่ใดแล้วเขาก็เลยส่งให้เขาก่อนทำมารยาทนิดนึง
โอ้ครับครับพ่อ
เออครับผม
อืมครับแต่ว่าดูดูในสูตรมันมันก็มีอยู่นะพ่อในในตารางมันก็เด่นไปที่ห้ากับหนึ่งนะพ่อเนาะ
อ่า อย่างวันนี้ ใช่ลูกใช่แล้วจับเอาตรงนั้นน่ะ
ที่พ่อส่งมาในสูตรนะครับ ครับ
เอาตัวมันเยอะที่สุดมาจับงวดงวดนี้มันก็มันมันจะมีหลักสิบนี่มันจะมีเก้ากับห้าแค่นั้น
หลักสิบงวดนี้เก้ากับห้าใช่ไหมคะ
นี่ลูกเนี่ยข้างบนก็เก้ากับหก
อืมครับครับ
แต่พ่อจะจับให้ยังไง
ครับพ่ออืมแล้ว
อ่า
แล้วปีปีใหม่แล้วนี่คุณพ่อมีการปรับเปลี่ยนสูตรไหมครับพ่อ
พ่อมันมันตั้งแต่พ่อเห็นมาพ่อบ่เคยทิ้งสูตรนี้เลย มันคือจังไดมันก็มาอยู่แล้ว
อ๋อ
นอกจากว่าพ่อจับมันจับบ่ถูกเองก็คือมันมีอยู่ในสูตรอยู่แล้ว
อ๋อครับ ครับพ่อ
แต่ปีใหม่มานี่เริ่มปีแล้วนับหนึ่งเออก็ถือว่าใช้ได้ละเริ่มปีแรกเลยเนาะ
ครับ ครับพ่อ
ก็ถือว่าสองสองงวดสองงวดถือว่าสองงวดนะ
ครับ
อ่า
อ๋อแต่แต่สมมติว่าในในสูตรนี่มันมันมีมันถูกอยู่แล้วแต่ว่าหยิบออกมาไม่ถูกอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ลูกใช่
อืมถ้า
นอกจากว่าคนที่เขาตามพ่อ ตามพ่อมานานๆแล้วเขาจะรู้หลักของพ่อแล้วเขาจะจับตัวเองคนพ่อพ่อของเขามันไม่ถูก
อ๋อ ครับแต่ถ้าว่าจะหยิบให้ถูกเลยมันหลายตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ไม่มันอ่ะพูดพูดตรงๆเนาะพูดคือพ่อไปเอาเอาเอาเลขที่ตัวเองชอบ ไม่ดูตามสูตร ไม่เอาตามสูตร
อ๋อครับ
อ่า แต่เอาแต่ไม่ถ้าเอาตามสูตรก็คือได้ทุกงวด
คุณหมอบางบางงวดคุณพ่อก็เอาตามที่ตัวเองชอบบางทีก็ไม่ได้เอาตามสูตรนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ลูกใช่ใช่ไปเอาที่เอากำลังนิดๆเอาเอาเอาที่มันมาเยอะๆไอ้ที่ลองลองๆอะไม่เอาอย่างเงี้ย
อืมครับ อ๋อครับครับ
เนี่ยปัญหาของมัน
อืมครับพ่อก็ประประมาณว่ารักอย่างใจอย่างนี้นะพ่อเนาะ
นะ ใช่ลูกใช่อ่ะวันนี้พ่อจะให้ข้างบนสามตัวนะลูก
ครับพ่อ
แยกแยกเลย แยกเลย
ครับ
วันนี้ให้เก้าหกเออหกเก้าสอง
สามตัวหกเก้าสอง
แล้วก็แปดหกสอง
แปดหกสอง
อ่าแปดหกสองเอ่อถ้าถ้าถ้าชอบสองตัวก็ตัดเอา
โอ้ครับครับพ่อ
ข้างบนลูก ตอนนี้สามตัว
ครับ
บินเอาในสามตัวเนี่ย
ครับครับพ่ออันนี้ชุดต่องวดเนาะพ่อเนาะ
ใช่ลูก เออแล้วก็ เอ่อข้างล่างเนาะข้างล่างก็เอาข้างสี่
ครับ
อะอะไรนะคะพ่อ
เก้าสี่ลูก
เก้าสี่
เก้าสี่
เก้าสี่ห้าสี่
เก้าสี่ห้าสี่
แล้วก็แปดสี่
แปดสี่
เก้าสี่ห้าสี่แปดสี่สามตัวสามหางลูก
ครับครับพ่อล่างสามตัวบนสองตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ลูกใช่ ข้างบนก็ให้สามตัวให้ถ้าถ้าคือชอบ เอ่อเล่นสองตัวก็ตัดเล่นด้วยก็ได้
ค่ะ
ครับครับพ่อ
อ๋อตัดเล่นก็จะเป็น
แต่แต่เก้าเก้า
หกสองเก้าสองแล้วก็แปดหกแค่นั้นเนาะค่ะเนาะคันตัดเลนสองตัว
ฮัลโหล เนี่ยลูกเนี่ยใช่ลูกใช่
กับแปดสองเนาะคู่หนึ่งค่ะ
อืมครับ
ครับผมแต่ข้างล่างพ่อก็ให้เอ่อเก้าสี่แปดสี่ห้าสี่
ครับ
อ่า ชอบสามตัวนี้พ่อชอบเลยลูกทีนี้สุดเต็มๆเลย
ครับ
อ่าได้ได้ได้ยิ้มแล้วไปมันบทแก้ตัว
ครับครับพ่อ
นะ
อืม
อ่าเก้าสี่ห้าสี่
ด ครับ
แปดสี่
สามสามตัว
เน้นให้ก็คือห้าสี่
ครับพ่อ
นะครับอ่า เน้นให้ห้าสี่นะลูก
ห้าสี่ล่างใช่ไหมครับพ่อ
ห้าสี่ล่าง
ครับครับพ่อส่วนส่วนสามตัวคุณพ่อเด่นตัวไหนครับ
เขาชอบแปดแปดหกสอง
อ๋อแปดหกสองชอบมากกว่าเก้าหกหกเก้าสองนะพ่อเนาะ
ใช่ลูกใช่แต่ก็เอาเอาเอากันกันกันไว้แค่สองหางเองเนาะ
ครับ ครับพ่อกันกันไว้ก็ได้ครับพ่อ
อืม
เพราะว่าของพ่อมันเคยมาสามตัวตรงเนาะค่ะ
อ่า
อืม
แม่นลูกแม่นวันนี้มันข้างบนเอกไอ้เลขลักร้อยมันจะได้หกกับแปดมันก็เลยทิ้งบ่ได้
อ๋อครับครับพ่อหลักร้อยมันได้หกกับแปดใช่ไหมพ่อ
ใช่ลูกครับ
ครับครับอืมปกติถ้าเกิดว่า
หลักเอ่อหลักสิบมันก็ได้เก้ากับหกอยู่ดีอะ
ครับพ่อ
มันจะสลับกันอยู่แค่เนี้ยลูกอยู่เล็กๆแค่เนี้ย
อืม ครับครับพ่อ
อ่า
อืมถ้าถ้าเกิดว่าหลักร้อยแม่นนี่ก็มีเปอร์เซ็นต์ถูกสามตัวเลยใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ลูกใช่
ค่ะ
อืมครับ
นี่ถ้าถ้าถ้าเราเราจับหลักหลักสิบหลักหน่วยได้นี่ก็คือได้ละ
อ๋อครับเป็นอันของของของงวดนี้นี่มันมาตรงกันหลายสูตรไหมพ่อตัวที่คุณพ่อให้มาเนี่ยครับ
มันก้าวมาเยอะที่สุด
อ๋อครับ
อ๋อเด่นเด่นที่เก้าเนาะค่ะงวดนี้
อ่าใช่ มีลูกเนี่ยเก้าแล้วก็หก
ครับ
มันทิ้งตัวไหนตัวหนึ่งก็ไม่ได้คือที่จริงมันเก้ากับหกอะถ้ามันมาคู่กันมันออกเก้าหกหกเก้ามันคงจะไม่ออก
อ๋อครับ
มันเป็นจับยากหน่อย
ครับครับพ่อ
ถ้าคือถ้าให้ตัว เอาเอาให้ไปอยู่หลักหลักหลักร้อย หลักสิบได้ แต่อย่าเอามาใกล้กันหกเก้าอย่างนี้ก็มันมันไม่น่าออก
อ๋อครับครับพ่อ
นั่นนะให้เป็นหกเก้าสองเก้าหกสองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับครับพ่อ
ค่ะ
อ่า
อืมแล้วส่วนส่วนแม่บ้านของคุณพ่อได้ได้โชคไหม่ลาได้ได้โชคได้ลาภไหมครับพ่องวดก่อน
ก็ก็เขาเขาไปถูกไอ้ไอ้อย่างที่เขาฝันน่ะเขาบอกพ่อเอากบมาขังไว้ในตุ่ม
ครับ
เขาบอกเขาก็เลยตีเก้าศูนย์
อ๋อครับ
อ๋อค่ะ
เออเออโอ่งปากโอ่งก็เป็นศูนย์มันมันมันเป็นเล็กเหมือนกลมๆใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
เออก็เลยเก้าศูนย์ก็เลยได้ไอ้หมูพิเศษของเขา
อ๋อ
เราก็บ่ได้ตีออกเป็นเลขเนาะ
เออครับที่ ที่ ที่คุณพ่อฝันว่าได้จับกบเนาะ
ค่ะ
ตอนโค้งสุดท้าย
ค่ะ
อ่า
ครับครับ
อ่า ไม่หนึ่งก็เก้า
อืมครับพ่อ
อ่าวันนี้ก็ฝันฝันกบ กบมันวิ่งวิ่งตัวใหญ่วิ่งไป เอ๊ะมันวิ่งโดดลงน้ำเก้าหนึ่ง
อ๋อ ครับ ครับ
อืมกบตัวใหญ่กระโดดลงน้ำไม่ได้จับเลยเพราะพอวิ่งไล่ตามเลยปรากฏว่ากบอะโดดลงน้ำ
อ๋อครับ
น้ำก็เป็นหนึ่งอ่าน้ำก็หนึ่งกบก็เก้า
อ๋อ ครับพ่อ
เก้าหนึ่งหาเลขฝันนะลูก
ครับ ครับพ่อ
เออแต่มันเอ๊ะมันยังไงมัน
ครับ ก็ลองเอาให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาดูเนาะพ่อเนาะ
ใช่ลูกใช้เลขเอ่อเอ่อใส่เลขฝันไปด้วยกันลูกเก้าหนึ่งก็ได้
ครับครับ ครับ ครับ
91 เนาะค่ะ กบมันกระโดดลงน้ำใช่ไหมคะ?
อ่าระบุว่าเป็นเลข ใช่ลูกใช่
อ๋อ ค่ะ
อืม กบกระโดดลงน้ำ
อ่า
บ่แน่เนาะ เพราะว่าคุณพ่อก็ฝันแม่นคือกันเนาะ
อืมครับ
งวดเมื่อกี้เราเอาบ่เป็นเนาะพี่นิว
ใช่ลูก แม่นลูกใช่พ่อเอาไม่เป็นเอง
ครับ
อ่า
แต่ว่าก็คือแม่บ้านของคุณพ่อเนี่ยก็ไปตีถูกใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ลูกใช่เอ่อแล้วในแผนกของเขาโรงพยาบาลพระมงเออพระนั่งเกล้าล่ะทั้งแผนกเขาได้บท
อืม
โอ้
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
เขาเล่นเก้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
อ๋อ ครับ ครับพ่อ
ก็ได้เฮกันอยู่เห็นเห็นพ่อเขาไลน์มากำลังกินเลี้ยงกัน
อืม ครับ ครับ ก็แปลกมากเลยนะพ่อเนาะ สังเกตเลขตัวไหนดัง ๆ มันจะไม่ออกภายในงวดนั้น มันจะไปออกงวดถัดไป
ใช่ลูกใช่
ครับเหมือนงวดก่อนหน้านั้น 09 ดังดังไม่ออกเนาะ
อ่าไม่ถูก
ครับ
ปีเกิดพ่อด้วยนะแล้วเราฝันก็ฝันถึงพ่อเมื่อไหร่ไอ้เลขศูนย์เก้าเก้าศูนย์มันออก
อ๋อ ครับครับพ่อ
อ่าพ่อพ่อเกิดสองห้าศูนย์เก้า
อ๋อ ครับ ครับพ่อ
นั่นแหละ
อืมผู้ใดไปตัดเล่นเนาะ
อืม
ออกเต็มเต็มๆอ่
อืม
509 209
า
เออ
อ่าเต็มเต็มเลยแหละลูก
เต็ม ๆ เลยนะพ่อเนาะ ตัดเล่น 3 ตัวเลยนะครับ
ใช่
ค่ะ
209เนาะ <laughs>
เขาบอก บ้านเขาบอกว่าเขาฝันเห็นพ่อที่ไรหวยจะออกตัวเนี้ย
อืมครับ
แล้วแล้วเขาว่าเขาไม่มั่นใจว่าเขาพ่อพ่อจับกบไว้เอามาขังไว้ในโอ่งกบมันเขาบอกว่ามันยังไงมันก็เก้าพี่เก้าก็หนึ่งเขาบอก
ครับ ครับ
แล้วก็ไอ้ไอ้ปากโอ่งมันเป็นศูนย์มันก็ต้องศูนย์เขาบอก
ครับ เป็นกลมๆ
ตีเก้าศูนย์ศูนย์เก้าแต่ห้าศูนย์เก้าเขาก็เล่นนะแต่สองไม่เอา
อ๋อ เอา เอาแต่ 509
เอาห้าศูนย์เก้า
อ๋อ ครับ ครับ อืม ครับ แล้วฝันในลักษณะอย่างงี้นี่ คุณพ่อไม่ได้จับกบใช่ไหมครับพ่อ?
ไม่ได้จับลูกปรากฏว่ากบมัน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 ตัวมันใหญ่เนาะเพราะอะไรไม่ทัน แต่ไปได้ปลาปลาก็ได้แต่มันก็คงมีโชคอีกกับลูกมันเพราะถ้าฝันได้จับปลาได้กบเมื่อที่แล้วปลาไม่ได้จับ
อ๋อ อืมครับ ครับ
ปลาไม่ได้จับ จับแต่กบวันนี้จับปลาอ่า
อ๋อครับ อืมครับแล้วแล้วที่คุณพ่อฝันว่าเห็นกบโดดลงน้ำได้เล่าให้แม่บ้านฟังหรือยังครับพ่อ
แต่ว่า เขาบอกเขาก็ตีเก้าหนึ่ง
อ๋อตีเก้าหนึ่ง
ใช่
เนาะ
จะเล่นลอตเตอรี่มา มันไม่ใช่สิบกว่าใบแล้วหรือ
อ๋อครับ
เออเขาเล่นในไอ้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 ในในแอปกระเป๋าตังค์กันเนาะ
ครับครับพ่ออืม
ค่ะ
เก้าหนึ่งเห็นเห็นไลน์มาบอกหลายใบอยู่ไม่ได้ไม่ได้ดูแต่รู้ว่าหลายใบ
ครับครับพ่อ
แต่ก็มันก็เรามันมันมันตรงกับสูตรทองไงเก้าสี่เก้าห้าได้เก้าสี่เก้าสี่แปดสี่ห้าสี่มันก็มีเก้าอ่ะ
ครับ
อ่า วันนี้ยังไงก็เก้าก็ต้องมา
ครับงวดนี้ยังไงก็ไม่น่าจะหนีเก้าเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
น่าจะมีเก้า
ครับครับพ่ออืมแต่ว่าเลขงวดนี้เลขคุณพ่อสวยเนาะ
ค่ะ
แปด
สวยครับสวย
แปดหกสองนี่ชอบมากเลยครับพ่อ
เข้า 3 ตัวอีกบ่จักเนาะค่ะ
อ่า
อืมแปดหกสองครับ
น่าจะมาสามตัวนะลูกเหมือน
ครับครับผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะพ่อเนาะ
สามตัวบนสองตัวล่าง น่าจะได้ น่าจะได้เฮแหละเนาะ
ครับครับพ่อใช่ครับ
นะ
แล้วก็เก้าหกสองนี่เลขตัวนี้ก็เคยออกมาแล้วเนาะหกเก้าสอง
จ้ะ
หกเก้าสองหกเก้าหกสองเนี่ย
ใช่ใช่ลูกนะ
ครับ
เราเนี่ยไม่ได้หรอก
ครับ
นะแต่สามสามแปดนี่กลับมาบอกต้องบ่อย
ครับครับพ่อ
นะ
คือจั่ง 503 ก็มา 530 3 ตัวน่ะ ออกซ้ำกัน 2 รอบเนาะค่ะ
ใช่ลูกใช่เอ่อเมื่อที่แล้วพี่พ่อก็ถูกก็ได้เลขหน้า
อืม
เอ่อไม่ได้เขาส่งมาให้เอ่อทางทางทางใต้เขาส่งมาให้สี่ใบ เอ่อสี่สี่หกได้สามใบ
อ๋อค่ะ
อ๋อครับอืม
คุณพ่อดวงดีกับลอตเตอรี่แรงเนาะค่ะเนาะ
เออครับครับผม
น่าไม่เขาไม่ได้ซื้อนะก็ส่งมาให้
อ๋อ เขาส่งมาให้ค่ะ
อ๋อเขาส่งมาให้
น่าก็ส่งก็ส่งเป็นพัสดุมาให้พ่อ
อืม
อืมครับแต่ก็ถือว่ายิ่งยิ่งดวงดีไปใหญ่เนาะพ่อเนาะ
เด็ก
ค่ะ
ไม่ได้ซื้อแต่ว่าได้รางวัลนะครับผม
เขาเขาส่งเสริม
ค่ะ
เราเราส่งเสริมเขาเขาก็ส่งเสริมเรา
ครับครับพ่อ
เขาก็ได้ห้าหนึ่งไปตั้งโอ้ห้าหนึ่งได้ห้าหนึ่งเขาถูกเยอะ ถูกเยอะจริง
อ๋อ
ๆพอยังเอ๊ะพอท่านพอยังคิดเอ๊ะนิวได้ดูได้ดูไลน์ที่พ่อส่งไปให้ไหมเพราะมันมันในทั้งทั้งสามสามครั้งที่พ่อส่งไปเนี่ยมันมองเห็นแต่ห้าหนึ่ง
อ๋อ อืม อ๋อครับครับพ่อ
เต็มเต็มเลยหนูหนูหนูดูใหม่นะลูกดูใหม่
ครับครับเมื่อกี้ประกอบกับช่วงปีใหม่ด้วยพ่อกำลังติดธุระลงไปอุบลเลยครับพ่อ
อ่าเรียบร้อยยังเหรอลูกเรื่องที่ดิน
ก็เลยวุ่นเลย ก็เรียบร้อยแล้วครับพ่อ
โอ้ดีใจด้วยดีใจด้วย
ครับกลับมาก็ไข้ขึ้นอีกพ่อ
เอ่ออากาศเปลี่ยนแปลงมันหนาว
ครับ
อยู่ฟังพ่อก็หนาวหนาวพ่อใส่เสื้อกันหนาวสามชั้น
อืมครับครับพ่อ
ยามมื้อเช้าเนาะหนาวคัก
หน้าหนาวแห้งลูกอันอันใดใครอยู่อุบลเอ่ออันเอ่อยิ่งหรือบุษายอยู่อุบล
อันน้องค่ะ ผู้หญิงจ้ะเป็น
โอ้ โหน้องน้องน้องคนอุบลนิ้วล่ะ
ค่ะ
นิ้วคนจังหวัดใดลูก
คนบุรีรัมย์ครับพ่อ
โอ้หน้าล่ะถึงพูดไทยครับ
ครับ ครับส่วนใหญ่ถ้าพูดแถวบ้านก็จะพูดภาษาโคราชครับพ่อ
บุรีรัมย์สุรินทร์ อ่าอิงเองกับข้าเนี่ยเนาะ
ครับครับผม ครับ
อ่า
ครับครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผมสำหรับแนวทางต่องวดวันนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับยังไง
อ่าประมาณวันที่สิบเอ่อสิบสี่สิบสองเอาประมาณสิบสองเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอจะคัดขับให้เน้นๆ
ค่ะ
ครับครับครับยังไงก็เดี๋ยวรอรอดูเนาะเผื่อคุณพ่ออาจจะมีเพิ่มให้หรือว่าอาจจะคัดตัวเด่นๆให้เนาะพ่อเนาะ
ครั้งหนึ่ง สิบสองนะลูก มัน ใช่ลูกใช่
ครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมเนี่ย
โอ้ยนิ้วถ้ามาห้าห้าพ่อ พ่อได้เป็นแสนนะ
โอ
โอ้มาเบิลแม่นบ่ค่ะ
้
อืม
อืม
แม่ลูกท่านห้าห้าห้าเจ็ด
อืมครับครับครับ
ค่ะ
ดีดีหน่อยว่า ดีหน่อยว่าเขายังเขายังส่งมาให้ไม่งั้น ไม่งั้นขาดทุนเยอะยับ
โอ้
ค่ะ
ครับครับพ่อเสียดายเนาะมันก็ห้าหนึ่งมันตัวเลขที่ไม่คิดว่ามันจะออกนะครับ
ค่ะ
ใช่ลูกใช่ถ้ามาห้าห้าคือมันเกาะกันหมดไงทั้งทั้งเก้าช่องอ่ะห้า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 แล้วมันมีหนึ่งอยู่สองตัวแค่นั้นแหละห้าหนึ่ง
อืมครับครับพ่อก็คือไม่ไม่คิดว่ามันจะมาออกไอ้ตัวที่มันเด่นน้อยอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
อ่า ใช่ใช่ลูกใช่
อืมครับ
ไม่คิดว่าหนึ่งจะมา
ครับพ่อ
คนคนที่เขาจับทางเขาได้เขาก็ได้เขาก็มีโชคเนาะ
ครับครับพ่อ
เป็นดวงดวงดวงใครดวงมันแหละลูก
ครับพ่อใช่ครับ
อ่า
ครับโอเคเนาะท้ายคลิปนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผมเนาะใครที่ว่าได้โชคได้ลาภในงวดนี้เนาะอยากจะมีสีน้ำใจกับคุณพ่อก็ได้อย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นอันนั้นอย่าอย่าอย่าพึ่งมันเลยไม่เป็นไรลูกไอ้ไอ้ดูดูไปก่อนให้มันให้มีเงินกันก่อน
ครับครับพ่อ
ค่ะ
อืมมีทุนมีอะไรเล่นกัน
ก็คิดว่างวด ครับครับพ่อ
ไอ้คนให้ก็อยากให้ถูกเยอะ
มันออกหน้าต่าง
ครับพ่อก็คืองวดนี้แหละมีเปอร์เซ็นต์ถูกสามตัวแน่เลยพ่องวดนี้
ๆอ่าอ่าอ่าโชคดีลูกโชคดี
ครับครับขอบคุณพ่อมากๆครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของเซียนขอนแก่นนะคะสำหรับเซียนก็เคยเข้าสามตัวตรงมาแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะแปดหกสามงวดนี้ก็ลุ้นกันใหม่นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ คุณพ่อจะเน้นให้นะคะ ให้มันน้อยกว่าเดิมนะคะท่านผู้ชมเนาะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ